ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของถั่งเช่ามาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีการโฆษณาเกี่ยวกับสรรพคุณของถั่งเช่ากันเยอะแยะตามช่องทางสื่อต่างๆนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าถั่งเช่าเนี่ยดีต่อสุขภาพหรือไม่อย่างไร ในส่วนของทางอย.หรือองค์การอาหารและยาเนี่ยเขามีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ซึ่งสาระความรู้ตรงนี้จัดทำและเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ สำหรับถั่งเช่าเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอนุญาตก็มี 2 กลุ่มนะครับได้แก่ยาแผนโบราณและผลิตภัณฑ์อาหารที่มีถั่งเช่าเป็นส่วนประกอบนะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีงานวิจัยทางการแพทย์ที่มีคุณภาพดีที่ยืนยันว่าถั่งเช่าเนี่ยมีสรรพคุณต่อการบรรเทาหรือรักษาโรคใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคไต โรคตับ โรคถุงลมโป่งพอง โรคหอบหืด โรคความจำเสื่อม การเพิ่มภูมิต้านทานโรค การเพิ่มสมรรถภาพทางกายหรือทางเพศ การลดไขมันในเลือดและอื่นๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีงานวิจัยที่ชัดเจนที่ยืนยันนะครับ ต่อมาเนี่ยการโฆษณาว่าถั่งเช่าเนี่ยช่วยบรรเทาในเรื่องของการรักษาโรคใดๆ เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติอาหาร พศ 2522 มีโทษทั้งจำและปรับต่อบริษัทผู้ผลิตและผู้ทำการโฆษณาพรีเซนเตอร์และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สถานีวิทยุโทรทัศน์ และผู้ให้บริการโครงข่ายกล่องดาวเทียมที่ยินยอมให้มีการโฆษณาเกินจริงจะได้รับโทษปรับ จากคำสั่งทางปกครองของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยการโฆษณาเผยแพร่ตรงนี้ก็ถือว่ามีความผิดด้วยนะครับสำหรับคำแนะนำจากแพทย์เนี่ยประชาชนไม่ควรจะหลงเชื่อการโฆษณาสรรพคุณที่เกินจริงของถั่งเช่านะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ สูญเสียโอกาสในการรักษาโรค และอาจจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพ เช่นการกำเริบของโรคแพ้ภูมิตัวเองทำให้เลือดออกหยุดยากทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำ และทำให้ไตเนี่ยทำงานลดลงในผู้ที่ใช้ถั่งเช่าบางรายเป็นต้นนะครับ ทีนี้หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าถั่งเช่าเนี่ยเป็นเห็ดหรือไม่ ถั่งเช่าเนี่ยไม่ใช่เห็ดนะครับ แต่ก็เป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง ถั่งเช่าตามธรรมชาติเป็นเชื้อราที่ก่อโรคในแมลง และเจริญเติบโตจากหนอนผีเสื้อราตรีที่ฝังตัวอยู่ใต้ดิน เมื่อเชื้อราเติบโตเต็มที่เนี่ยก็จะโผล่ขึ้นเหนือดินและมีลักษณะเป็นแท่ง ส่วนหนอนผีเสื้อที่ถูกดูดกินเป็นสารอาหารเนี่ยก็จะตายและก็กลายเป็นซากติดอยู่กับส่วนที่เป็นแท่งของเชื้อรา ถั่งเช่าที่ใช้เป็นยาในตำราแพทย์แผนจีนโบราณเนี่ยเป็นถั่งเช่าที่เก็บจากแหล่งธรรมชาติ บริเวณที่ราบสูงทิเบต ซึ่งมีความสูงมากกว่า 3,500 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ถั่งเช่าธรรมชาติเนี่ยมักจะปนเปื้อนสารหนูและโลหะหนักในปริมาณสูง จึงเป็นอันตรายกับผู้ใช้ ดังนั้นเนี่ยหน่วยงานด้านอาหารและยาของรัฐบาลจีนจึงเข้ามาควบคุมการจำหน่ายถั่งเช่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 นะครับ สำหรับถั่งเช่าที่จำหน่ายในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะได้มาจากการเพาะเลี้ยง ซึ่งมักจะโฆษณาว่าเป็นเห็ดถั่งเช่าสีทองนะครับ เป็นคนละชนิดกันกับถั่งเช่าธรรมชาติที่เป็นเชื้อราที่เขาเก็บตามธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่สามารถจะอ้างได้ว่ามีสรรพคุณทำนองเดียวกับถั่งเช่าที่เก็บจากธรรมชาตินั่นเองนะครับครับและนี่ก็คือสาระความรู้ของถั่งเช่านะครับ ซึ่งเผยแพร่ความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ ก็อาจจะทำให้หลาย ๆ ท่านมีความเข้าใจเกี่ยวกับถั่งเช่ามากขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ